รายการโหนสยาม
เมื่อวันที่ 19 และ 23 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งโดยมีนายวิเชียรเตชะไพบูลย์ประธานกรรมการ ได้มอบหมายให้ฝ่ายสังคมสงเคราะห์นำโดยนางสาวนวรัตน์วรรณสิริ หัวหน้าแผนกหน่วยแพทย์สงเคราะห์ชุมชน นางสาวสิริพรเอกบุตรหัวหน้าแผนกบริการและศาสนพิธี และนายชานรงค์เสาวภา ผู้ช่วยหัวหน้าแผนกบริการและศาสนพิธี นำทีมแพทย์อาสาเจ้าหน้าที่แผนกหน่วยแพทย์แผนกบริการและอาสาสมัครมูลนิธิ ลงพื้นที่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งชายธัญบุรี และสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งหญิงธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปจ่ายยาคัดกรองเบาหวาน ตรวจวัดสายตาพร้อมแจกแว่นแจกไม้เท้าบริการตัดผมจัดเลี้ยงอาหาร และนำสิ่งของเครื่องใช้ประกอบไปด้วยชุดตรวจโควิด ATK เครื่องนุ่งห่มรองเท้าฟองน้ำเครื่องดื่มโกโก้สำเร็จรูปแบบชง มอบให้กับกลุ่มเปราะบาง เพื่อมุ่งหวังให้มีความสุขทั้งกายและจิตใจมีคุณภาพชีวิตที่ดีและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข รวมงบประมาณในการจัดเลี้ยงจัดซื้ออาหารเครื่องอุปโภคบริโภคไม่ต่ำกว่า 150,000 บาท ตลอดระยะเวลากว่า113 ปีมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งได้ขยายขอบข่ายโครงการต่างๆออกไปอย่างกว้างขวาง ไม่เพียงแต่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ผู้ตกทุกข์ได้ยากโดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาเท่านั้นแต่ยังได้พัฒนาคุณภาพชีวิตอีกหลายๆทางเพื่อเป็นองค์กรสาธารณกุศลที่ช่วยเหลือประชาชนครบวงจรในทุกๆด้านดังปณิธานของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งช่วยชีวิตรักษาชีวิตสร้างชีวิตต่อไป
รายการโหนสยาม